สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับสู่ช่อง CryptoMan ครับ ถ้าผมจะบอกคุณว่า เรื่องตลกที่คนเล่ากันขำๆเมื่อหลายปีก่อน ตอนนี้มีมูลค่ามากกว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลก ที่ผลิตรองเท้าให้ซูเปอร์สตาร์อย่างเมสซี่ คุณจะเชื่อไหม ถ้าผมจะบอกคุณว่ามีประเทศหนึ่งที่กำลังจะเปิดธนาคาร Bitcoin อย่างเป็นทางการแห่งแรกของโลก คุณจะว่ามันบ้าไปแล้วหรือเปล่า วันนี้ไม่ใช่เรื่องของอนาคตอีกต่อไปครับ แต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นแล้ว ในคลิปนี้เราจะไม่ได้มาแค่อ่านข่าว แต่เราจะมาต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่จาก สี่ เหตุการณ์สะเทือนวงการที่เพิ่งเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ทั้งเรื่องของหมามีม การฟื้นคืนชีพของเหรียญที่เคยล่มสลาย การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของบริษัทยักษ์ใหญ่ และการเดิมพันอนาคตของทั้งประเทศ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่คือการวิเคราะห์ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อโลกคริปโตไปตลอดกาล ไปเริ่มกันเลยครับ มากันที่แรกของวันนี้กันครับ มหากาพย์หมามีมแซงยักษ์ใหญ่แฟชั่น เรื่องแรกที่ต้องพูดถึง เพราะมันทั้งช็อกและทั้งสะท้อนภาพอะไรบางอย่าง Dogecoin แซง Adidas ครับ คุณฟังไม่ผิด สกุลเงินดิจิตอลที่เกิดจากมีมสุนัขชิบะอินุ ตอนนี้มีมูลค่าตลาดสูงกว่าบริษัทผลิตภัณฑ์กีฬาระดับตำนาน ที่มีประวัติศาสตร์เกือบร้อยปี คำถามคือมันเกิดขึ้นได้ยังไง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือพายุที่สมบูรณ์แบบที่เกิดจาก พลังแห่งชุมชนและ Elon Musk Effect แค่ทวีตเดียวจากบุคคลที่มีอิทธิพล ก็สามารถสร้างแรงกระเพื่อมมหาศาลได้ นี่คือพลังของยุคดิจิทัล ที่ความเชื่อมั่นและความสนใจสามารถสร้างมูลค่าขึ้นมาจากอากาศได้ วาฬกำลังตุนของ ข้อมูล on-chain ชี้ชัดว่า นักลงทุนรายใหญ่เข้าเก็บ DOGE อย่างหนักหน่วง พวกเขามองเห็นอะไรบางอย่างที่เรายังไม่เห็น หรือนี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่กับกระแสที่กำลังจะมา ความหวัง Spot Dogecoin อี ที เอฟ ตลาดกำลังคาดการณ์ว่า ถ้ามี อี ที เอฟ สำหรับ Dogecoin จริง ๆ มันจะเปิดประตูให้เงินทุนจากสถาบันไหลเข้ามาแบบที่ Bitcoin เคยเจอมาแล้ว และนั่นอาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น แต่นี่คือดาบสองคมครับ มูลค่าของ Dogecoin ถูกขับเคลื่อนด้วยกระแส Hype และความเชื่อมั่นเป็นหลัก มันคือสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ ในขณะที่ Adidas มีโรงงาน มีสินค้า มียอดขายจริง นี่คือการประทะกันครั้งประวัติศาสตร์ ระหว่างเศรษฐกิจแห่งความเชื่อมั่น Belief Economy และเศรษฐกิจที่จับต้องได้ Tangible Economy ครับ ไปกันที่ข่าวที่ สอง ครับ กับภารกิจกู้ชีพ USTC จากเรื่องราวความสำเร็จของหมามีม เรามาดูอีกด้านหนึ่งของพลังชุมชนกันบ้าง นั่นคือการฟื้นฟูครับ ทุกคนยังจำการล่มสลายของเทอร่าลูน่าได้ใช่ไหมครับ ฝันร้ายที่ทำให้นักลงทุนหลายคนสิ้นเนื้อประดาตัว แต่วันนี้ชุมชน Terra Classic กำลังพยายามทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ ด้วยข้อเสนอตรึงมูลค่า USTC ไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ หรือประมาณ สามสิบหก สตางค์ทำไมต้องเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มันไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายครับ แต่มันคือการวางเสาเข็มหลักแรกเพื่อสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมา ลองนึกภาพตามนะครับ สร้างพื้นราคา เป็นการประกาศว่าเหรียญนี้จะไม่ไร้มูลค่าอีกต่อไป เพื่อดึงดูดนักลงทุนให้กล้ากลับเข้ามา ปลดล็อกระบบ ความเสถียรนี้จำเป็นต่อการเปิดใช้งาน Market Module ซึ่งจะทำให้ระบบนิเวศของเทอร่ากลับมาหายใจได้อีกครั้ง เผาเหรียญลดอุปทาน ชุมชนช่วยกันเผาเหรียญทิ้งอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เหรียญที่เหลืออยู่มีค่ามากขึ้น นี่คือกลไกพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์เลยครับ นี่คือตัวอย่างที่ทรงพลังที่สุดของการที่ชุมชนไม่ยอมแพ้ครับ พวกเขากำลังพยายามสร้างปราสาทขึ้นมาใหม่จากซากปรักหักพัง มันคือการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ว่าโปรเจกต์ที่เคยล้มเหลว ก็สามารถฟื้นคืนชีพได้ด้วยพลังของคนที่ยังศรัทธา มาที่ข่าวที่ สาม การเคลื่อนไหวที่น่าสงสัยของ Ripple เอาละครับ เราเห็นพลังของคนตัวเล็กไปแล้ว ทีนี้มาดูฝั่งยักษ์ใหญ่กันบ้าง เกิดเหตุการณ์ที่ผิดปกติขึ้นกับ Ripple ครับ ปกติแล้ว Ripple จะปลดล็อก XRP หนึ่งพัน ล้านเหรียญจากระบบ Escrow หรือตู้เซฟอัจฉริยะในวันที่ หนึ่ง ของทุกเดือน แต่ในเดือนสิงหาคมนี้เขาเลื่อนมาปลดล็อกในวันที่ เก้า ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลายคนตกใจคิดว่า Ripple จะเทขายหรือเปล่า แต่เมื่อเราเจาะลึกลงไป จิ๊กซอว์มันเริ่มต่อกันครับ เพราะการเลื่อนครั้งนี้เกิดขึ้นแทบจะทันที หลังจากมีข่าวใหญ่ว่า Ripple ชนะคดีและสามารถยุติข้อพิพาทกับกลตสหรัฐได้แล้ว เห็นภาพไหมครับ นี่ไม่ใช่การทำอะไรโดยไม่มีเหตุผล การปลดล็อกที่ล่าช้าอาจเป็นการปรับทัพครั้งใหญ่หลังปลดแอกจากโซ่ตรวนทางกฎหมาย เตรียมสภาพคล่อง เมื่อคดีจบ Ripple สามารถเดินหน้าธุรกิจโอนเงินข้ามประเทศ Ripple Payments ได้เต็มสูบ พวกเขาต้องการ XRP เพื่อรองรับดีลกับธนาคารและสถาบันการเงินที่จะตามมา ปรับกลยุทธ์ใหม่ ไม่ต้องสู้คดีแล้ว ก็ถึงเวลาเอาเงินและทุบทรัพยากรไปลงทุนขยายธุรกิจ นี่คือการส่งสัญญาณว่าเกมได้เปลี่ยนไปแล้ว นี่คือการบริหารจัดการขององค์กรระดับโลกที่ทุกการเคลื่อนไหวมีความหมายเชิงกลยุทธ์ซ่อนอยู่ มันแสดงให้เห็นว่า Crypto กำลังก้าวข้ามจากการเป็นแค่สินทรัพย์เก็งกำไร ไปสู่การเป็นเครื่องมือทางการเงินที่บริษัทใหญ่ ๆ เริ่มใช้งานจริงจัง มากันที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้ครับ ชาติแรกในประวัติศาสตร์ เอลซัลวาดอร์เปิดทางธนาคาร Bitcoin และนี่คือข่าวที่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้ภาพทั้งหมดสมบูรณ์ และอาจเป็นข่าวที่สำคัญที่สุดในรอบหลายปี และนี่คือข่าวที่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้ภาพทั้งหมดสมบูรณ์ และอาจเป็นข่าวที่สำคัญที่สุดในรอบหลายปี เอลซัลวาดอร์ ประเทศแรกที่รับ Bitcoin เป็นเงินถูกกฎหมาย ตอนนี้ได้ก้าวไปอีกขั้น ด้วยการอนุมัติกฎหมายที่อนุญาตให้จัดตั้งธนาคารเพื่อการลงทุนที่ใช้ Bitcoin โดยสมบูรณ์ได้ครับ นี่ไม่ใช่แค่การซื้อกาแฟด้วย Bitcoin นะครับ นี่คือการนำ Bitcoin เข้าสู่หัวใจของระบบธนาคารอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ใช่สำหรับทุกคน ธนาคารนี้จะให้บริการเฉพาะนักลงทุนรายใหญ่ ที่มีสินทรัพย์เกิน สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ และต้องมีทุนจดทะเบียนสูงถึง ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ นี่คือดึงดูดเงินก้อนโตจากทั่วโลก ทำได้ทุกอย่าง ธนาคาร Bitcoin นี้จะสามารถรับฝาก ปล่อยกู้ บริหารสินทรัพย์ ทั้งหมดนี้ทำได้ด้วย Bitcoin และสินทรัพย์ดิจิทัลอื่น ๆ วิสัยทัศน์ของบูเคเล่ ประธานาธิบดี Nayib Bukele กำลังเดิมพันครั้งใหญ่ เขาไม่ได้แค่อยากให้คนใช้ Bitcoin แต่เขาต้องการเปลี่ยนเอลซัลวาดอร์ให้เป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งวงการ Crypto เป็นศูนย์กลางนวัตกรรมของโลกยุคใหม่ แน่นอนว่าความเสี่ยงมันมหาศาล ทั้งความผันผวนของราคา และแรงกดดันจากสถาบันการเงินโลกเก่าอย่าง ไอ เอ็ม เอฟ แต่นี่คือการประกาศก้องให้โลกรู้ว่า อนาคตทางการเงินอยู่ที่นี่แล้ว และเราคือผู้นำ เมื่อเรานำข่าวทั้ง สี่ ชิ้นนี้มาวางเรียงกัน คุณเห็นภาพเดียวกับผมไหมครับ จาก Dogecoin ที่เป็นเหมือนกองทัพประชาชนที่ขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งมีมและความเชื่อ สู่ Terra Classic ที่เป็นชุมชนนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ พยายามสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่จากศูนย์ ขยับมาที่ Ripple ซึ่งเป็นตัวแทนของโลกองค์กรที่นำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในระบบการเงินจริง และปิดท้ายด้วยเอลซัลวาดอร์ที่เป็นภาพของรัฐชาติที่กำลังยอมรับและผลักดันเทคโนโลยีนี้ในระดับประเทศ เส้นแบ่งระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่มันกำลังเลือนหายไปครับ การที่เหรียญมีมมีมูลค่าแซง Adidas ไม่ใช่เรื่องตลก แต่มันคือสัญญาณว่าคุณค่าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กำลังถูกนิยามใหม่โดยคนรุ่นใหม่ คำถามสำคัญที่เราต้องถามตัวเองก็คือ นี่เป็นเพียงฟองสบู่ที่รอวันแตก หรือนี่คือการวางรากฐานของระบบการเงินโลกยุคต่อไป เรากำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ คุณล่ะครับ คิดว่ายังไง และนี่คือภาพรวมทั้งหมดครับ จากมีมสู่บริษัทยักษ์ใหญ่ จากเถ้าถ่านสู่ความทะเยอทะยาน จากคดีความสู่กฎหมายระดับชาติ โลกคริปโตกำลังเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่เราไม่อาจกระพริบตาได้เลย แล้วคุณล่ะครับ เรื่องราวไหนที่ทำให้คุณทึ่งมากที่สุด การผงาดของ Dogecoin ความพยายามของชุมชน USTC กลยุทธ์ของ Ripple หรือก้าวที่กล้าหาญของเอลซัลวาดอร์ คอมเมนต์บอกเราข้างล่างนี้ได้เลย ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์เจาะลึกที่เชื่อมโยงทุกมิติแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน กด subscribe ช่อง CryptoMan และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญและบทวิเคราะห์เข้มข้นในโลกคริปโต วันนี้ผม CryptoMan ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Stay curious, stay informed สวัสดีครับ